ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Pulse ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของยานยนต์และมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูงจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณหลงใหลในความเร็วความดุดันและเทคโนโลยีแห่งอนาคตวันนี้คุณมาถูกที่แล้วเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงหนึ่งใน naked bike ระดับตำนานที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Kawasaki Z เก้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยและในปีนี้มันกลับมาพร้อมความล้ำสมัย แข็งแกร่งและน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา Kawasaki Z เก้าร้อย เป็นมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในสายพันธุ์ Z ที่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์อันโดดเด่น เครื่องยนต์ทรงพลังและการควบคุมที่มั่นใจมันเป็นไบค์ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวกับสมรรถนะที่เหมาะทั้งการขี่ในเมืองและทางไกล และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้คาวาซากิได้ยกระดับมันไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี ระบบความปลอดภัยหรือการตอบสนองที่เหนือกว่าเดิม ทำให้ Z เก้าร้อย ยังคงเป็นไบค์ที่หลายคนใฝ่ฝันอยากมีไว้ครอบครอง สำหรับความเปลี่ยนแปลงของ Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นถือว่ามีความน่าสนใจอย่างมาก โดยดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ แฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้เน้นความดุดันยิ่งขึ้น พร้อมด้วยโทนสีใหม่ในปีนี้เช่น Metallic Spark Black Green และ Pearl Storm Grey ที่ดูหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนยังถูกจูนใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมขับขี่ได้นุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้นในทุกย่านความเร็ว ในเรื่องของราคา Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มีการประกาศราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในประเทศไทย ซึ่งเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง เทคโนโลยีที่ครบครันและภาพลักษณ์ที่ดุดันมันคือไบค์ที่ให้ความคุ้มค่าสูงในระดับ middleweight ที่เหนือความคาดหมาย หัวใจของ Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ผ่านการจูนมาให้ตอบสนองได้ไวกว่าเดิม แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เก้าสิบแปด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ทำให้การเร่งแซงในทุกช่วงความเร็วนั้นทำได้ทันใจ การตอบสนองของคันเร่งก็คมชัดและต่อเนื่องและแน่นอนว่าการควบคุมพลังเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดผ่านระบบเกียร์ หก สปีดที่มีความแม่นยำสูงพร้อม slipper clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากเวลาเปลี่ยนเกียร์ลง ทำให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ในด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Kawasaki Z เก้าร้อย ทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถระดับนี้ โดยตัวเลขเฉลี่ยที่ได้จากการใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดในระดับที่น่าพอใจเมื่อพิจารณาจากสมรรถนะของเครื่องยนต์และความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้การขับขี่แบบทัวริงหรือในเมืองก็ให้ประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมทั้งในเรื่องของแรงดึงและความประหยัด แม้ว่า Z เก้าร้อย จะเป็นรถสไตล์ naked ที่เน้นความดิบเถื่อน แต่ภายในหรือพื้นที่ผู้ขี่ก็ยังได้รับความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้กระชับและนั่งสบายในระยะทางไกล มีตำแหน่งการวางขาที่ดีไม่เมื่อยล้าง่ายแม้ขี่นานหลายชั่วโมง ตัวถังน้ำมันจุได้ถึง สิบเจ็ด ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อยๆ และแม้ว่าจะไม่มีพื้นที่เก็บของมากมายเหมือนสกูตเตอร์หรือ touring bike แต่ก็มีช่องเก็บของเล็กๆสำหรับของจำเป็นเช่นเอกสารหรือเครื่องมือเบื้องต้น สำหรับระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่แพ้ใครมาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้วที่สามารถปรับแสดงผลได้หลายรูปแบบ พร้อมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Rideology ของ Kawasaki ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลของรถเช็คระยะการบำรุงรักษาและปรับตั้งค่าบางอย่างได้ผ่านสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อดูสายเรียกเข้าข้อความหรือการแจ้งเตือนต่างๆขณะขี่ได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องละสายตาจากถนน ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขี่ Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบควบคุมการลื่นไถล Kawasaki Traction Control เค ที อาร์ ซี ที่สามารถปรับได้ สาม ระดับระบบ เอ บี เอส หน้าหลังที่ตอบสนองไวและแม่นยำ รวมถึงโหมดการขับขี่หลายแบบไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต โรดหรือเรนเพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพอากาศและการใช้งาน ยิ่งไปกว่านั้นระบบเบรกของ Z เก้าร้อย ใช้ดิสเบรกหน้าคู่ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สี่ ลูกสูบ และด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ที่ให้พลังเบรกที่มั่นใจและสมดุล ไม่ว่าจะเป็นการเบรกกระทันหันหรือเบรกในขณะเข้าโค้ง ท้ายที่สุด Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ยืนหนึ่งในเรื่องของความเร้าใจ รูปลักษณ์ที่ดุดันและสมรรถนะที่พร้อมตอบสนองทุกคำสั่งของผู้ขี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบิดสายสปอร์ตหรือผู้ที่ชอบเดินทางไกล Z เก้าร้อย คือตัวเลือกที่ไม่ทำให้ผิดหวัง มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแรง ความล้ำสมัยและความปลอดภัยที่สำคัญยังมอบความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหาไบค์คู่ใจที่จะพาคุณไปสุดขอบประสบการณ์ใหม่ๆ บนท้องถนน Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยแม้แต่นิดเดียว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Pulse ของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ